สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมา reaction ตัวอย่างหนังเรื่องตาโขนนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปรับชมกันเลย
มีครอบครัวหนึ่ง ลบหลู่ผีปู่ผีย่าลูกชายในบ้านตาย ตอนชาวบ้านไปพ้อศพอะนะ ศพใส่หน้ากากตาโขนอยู่
อืม
ผีตาโขน ชาวบ้านเรียกกันว่า ผีตามคน
อย่าสร้างบ้านทับที่ผีอย่าขลำอย่าลวงพี่ปูพี่ยาครอบครัวก็เลยเป็นแบบนี้ไง
อย่ามีอะไรผมมา ก็จบไปแล้วนะครับกับตัวอย่างแรกต่อไปเราอยู่ดูตัวอย่างที่สองกันนะครับ
แต่ก่อนหอผีของหมู่บ้านเนี่ยเคยตั้งอยู่บนที่ดินตระกูลของสามียายถิน อยู่มาวันหนึ่งแกก็อยากได้ที่ดินผืนนั้นคืน เพื่อจะเอาไปปลูกเรือนหอให้ลูกชายแกนะครับ เรือนหอหลังนั้นเนี่ยอยู่ไปก็เจอเรื่องที่ไม่ดีสะใภ้ก็ตายตอนเขาลูกคนที่สองหลานคนเล็กก็ยังมาหูหนวกอีกแต่ที่น่ากลัวที่สุดเนี่ยลูกชายของแกก็ตายนะครับ ผมนึกว่าชาวบ้านสร้างหอผีขึ้นมาใหม่แล้วเนี่ยทุกอย่างมันจะดีขึ้นเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นมาอีก
กลัว บ่ต้อง พี่จะไล่มันไป ป้องกันเอง ท่าน
ย่าจ๋า ย่าสิเอาเฮาไปอยู่นำติ
น่าจำทั้งเราได้ อีที่สัว
อุ้ยน่ากลัว
มึงก็มาเอากูไปแทนน้องวะ
เชื่อสายตาตัวเองตอนเป็นเด็กขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมเป็นกับตา ว่าพี่ตาโค่นนี่แหละ ค้าพอผม
มึงกำลังลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ สิ่งที่ปกป้องคุ้มครองเฮาไอ้นะ กำลังลงโทษมึงลงโทษครอบครัวมึง
มึงสิไปยุ่งนำเขาเฮ็ดหยังเดี๋ยวเขาก็ตายกันเบิด
ทุกคนต้องเชื่อผมผมไม่ได้แน่ไม่กับตา
กูยอมมึงแล้วกูยอมมึงแล้ว
สูนับถือคักเป็นบ่นับถือผี
ก็จบไปกันแล้วกับตัวอย่างเรื่องตาโขนนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่ากลัวอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็น่าดูมากเลยนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาดูเรื่องย่อกันว่าเป็นมายังไงนะครับ โดยเรื่องย่อนะครับก็คือจ่อยหนุ่มขายลอตเตอรี่ในอำเภอด่านซ้ายนะครับ เขาเก็บเงินเพื่อที่จะพาน้องสาวของเขาไปผ่าตัดเพื่อหวังว่าน้องสาวเขาจะได้ยินเสียงเป็นครั้งแรกนะครับ แต่แผนทั้งหมดของเขาก็ต้องหยุดลงเพราะว่าย่าของเขาที่ชื่อถิน ผู้ที่เลี้ยงดูพวกเขาสองคนมาตั้งแต่เด็กถูกพบเป็นศพผูกคอตายที่หอผีหมู่บ้าน พร้อมกับสวมหน้ากากผีตาโขนเอาไว้บนใบหน้าสภาพศพคล้ายกับการตายของพ่อของจ่อยเมื่อหลายปีก่อน จนชาวบ้านลือกันว่านี่ไม่ใช่การฆ่าตัวตายธรรมดา แต่เป็นคำสาปของบ้านต้องห้ามที่ถูกสร้างทับหอผีหมู่บ้าน แหล่งสิงสถิตของผีบรรพบุรุษนะครับ ที่ชาวบ้านเรียกกันว่าผีตาโขน โดยภาพยนตร์เรื่องตาโขนนะครับ ก็กำกับโดย คุณภูวดลนาวโสภานะครับ ผลงานของเขาก็มีภาพยนตร์เรื่องนาวโสภา ปฏิกูล และก็ผลงานซีรีส์เรื่อง Big Dragon The Series มังกรกินใหญ่นะครับ ภาพยนตร์ตาโขนนะครับ ก็มีเนื้อหาเกี่ยวกับประเพณีผีตาโขนของอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ มีหนึ่งคำที่น่าสนใจคือคำว่าผีตามคนที่ผมได้สังเกตในตัวอย่างภาพยนตร์นะครับ ซึ่งคำว่าผีตาโขนนะครับ ก็มาจากคำว่าผีตามคน หรือหมายถึงสิ่งที่ผีที่ตามมาขอส่วนบุญมักจัดในช่วงงานบุญหลวง โดยผู้เล่นจะต้องสวมหน้ากากที่วาดหรือแต้มให้น่ากลัวนำผ้าพื้นเมืองมาตกแต่งเน้นความสวยงามของสีสันต่างๆ อีกอย่างที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกระดิ่งหรือกระพวนผูกเอวเวลาผีตาโขนเคลื่อนที่นะครับ ก็จะมีจังหวะกระดิ่งดังเหมือนเสียงดนตรีสร้างความสนุกสนานให้ผู้ที่พบเจอนะครับ โดยผีตาโขนนั้นเกิดจากแรงศรัทธาและความเชื่อของชาวชุมชนในพื้นที่อำเภอด่านซ้าย มีความเชื่อว่าเล่นเพื่อถวายดวงวิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอำนาจในการปกครองสูงสุดในเมืองด่านซ้าย บ้างเชื่อว่าเล่นเพื่อร่วมขบวนแห่พระเวสสันดรเพื่อเข้าเมืองอันเป็นความเชื่อทางพระพุทธศาสนา และบ้างก็บอกว่าเล่นเพื่อร่วมขบวนในการแห่บุญเดือนหกหรือบุญบั้งไฟนั่นเอง การเล่นผีตาโขนนะครับ ชาวบ้านมีความเชื่อว่า นอกจากจะเล่นเพื่อความสนุกสนานแล้ว ยังเล่นเพื่อให้สิ่งที่ไม่ดีที่เคยกระทำด้วยวาจาและใจ รวมถึงโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ให้ติดไปกับผีตาโขน โดยจะนำ ไปล่องลำน้ำหมันเป็นการเสร็จสิ้นพิธีบุญหลวงและการเล่นผีตาโขนนะครับ การเล่นผีตาโขนนะครับมีความเชื่อว่า เพื่อปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีนะครับโดยการแต่งกายเป็นผีตาโขนและนำของที่ใช้แล้วไปทิ้งในแม่น้ำในวันสุดท้ายเชื่อว่า จะช่วยขจัดความทุกข์ยากและสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตนะครับ และก็ความเชื่อเรื่องดวงวิญญาณเป็นการเชื่อว่า ความเชื่อเรื่องดวงวิญญาณเป็นการบูชาดวงวิญญาณบรรพชนที่เสียชีวิตไปแล้วเพื่อให้เกิดความอุดมสมบูรณ์นะครับ โดยภาพยนตร์เรื่องตาโขนนะครับก็เป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ไทยสยองขวัญที่น่าสนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับที่เล่า เรื่องราวเกี่ยวกับ ความเชื่อประเพณีผีตาโขนของอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ซึ่งเป็นประเพณีที่ขึ้นชื่อของประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ สำหรับใครที่อยากรับชมภาพยนตร์เรื่องตาโขนนะครับก็สามารถรับชมได้โรงหนัง ทั่วประเทศไทยเลยนะครับตั้งแต่วันที่ 20 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับและพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ